รถชนหลายคัน คันไหนผิด เมื่อพูดถึงเหตุการณ์รถชนกันหลายคัน หลายคนมักจะบอกว่าคันสุดท้ายจะต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด โดยอ้างอิงจากพรบจราจรทางบก พศสองห้าสี่ศูนย์ มาตรา สี่สิบ ที่ระบุเอาไว้ว่า ผู้ขับขี่จะต้องขับรถโดยเว้นระยะห่างจากรถคันหน้า ในระยะที่สามารถหยุดรถได้โดยปลอดภัย เมื่อเกิดเหตุจำเป็นที่ต้องหยุดรถนั่นเองค่ะ วันนี้น้องบีจะมายกตัวอย่างสักสองเหตุการณ์ให้ฟังกันนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งค่ะ รถชนซ้อนคัน แล้วเราเป็นคันแรก กรณีนี้หากรถเราเบรกกระทันหัน จนเป็นเหตุทำให้รถที่ตามมาเบรกไม่ทัน และชนซ้อนคัน ด้วยสาเหตุมีรถปาดหน้า หรือว่าสัตว์หรือว่าคนวิ่งตัดหน้า หลายคนมักตั้งเป้าไปที่คันสุดท้ายใช่ไหมคะ หากเรามีหลักฐานที่สามารถระบุว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้คืออะไร เช่น มีรถขับปาดหน้า จนเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องเบรกกระทันหัน ต่อให้รถชนห้าคันรวด คันไหนผิดก็คือคันที่ขับรถปาดหน้าเราจะเป็นฝ่ายผิดทันทีค่ะ เนื่องจากเป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุรถชนซ้อนคันนั่นเองค่ะ กรณีที่สองค่ะ รถชนซ้อนคัน แล้วเราเป็นคันที่สอง กรณีที่ขับรถอยู่บนถนนดีๆ ไม่มีการเบรกกระทันหัน แล้วมีคันอื่นมาชนท้าย ชนรถของเราจนรถพุ่งไปชนคันข้างหน้าอีกที แบบนี้ระบุคนผิดไม่ยากเลยค่ะ เพราะยังไงคันที่มาชนท้ายก็เป็นฝ่ายผิด แถมยังต้องรับผิดชอบค่าเสียหายรถของเรา และรถยนต์คันแรกอีกด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับประกันเพิ่มเติม ทักแชทได้เลยนะคะ